กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ranka Gamer นะครับผมในวันนี้เราก็มาอยู่เกม Bleach Mobile 3D กันอีกแล้วนะครับผมก็มีเกมเดียวนะครับผมที่เล่นอยู่นะในวันนี้เราก็จะมาทำการทดสอบทีมหลักของเรานะครับผมก็เป็นทีมที่เอาไว้ตีบอสนะครับผมก็ทำไว้2เซตนะครับผมทีมตีบอสกับทีมตีคนนะ ซึ่ง หลังจากการอัปเดตครั้งใหญ่ก็จะมีตัวละครที่ชื่อว่า skill อิจิโกะนะครับผมก็เป็นตัวรองตัวที่3ครับผมก่อนที่เราไปดูในทีมเดี๋ยวเรามาดูใน status ของตัวละครกันเลยดีกว่านะครับผม power ของผมก็อยู่ที่26ล้าน2แสนแล้วนะครับผมก็ SP ของเราก็อยู่ที่27ล้าน2แสนนะครับผม ATK อยู่ที่3ล้าน8นะครับผมก็อยู่ที่870,000 Def ก็อยู่ที่290,000นะครับผมทำลายเกาะอยู่ที่110,000คุณสมบัติขั้น2ดุกอยู่ที่10,000นะครับผมฮิตอยู่ที่15,000 คริอยู่ที่34,000นะครับผมต้านคริอยู่ที่26,000นะครับผม cri damage ก็อยู่ที่14,000นะครับผมโอเค ซึ่งถ้าหากใครที่อยากทำทีมที่ผมจัดก็ต้องทำให้ cri damage อยู่ที่15,000นะครับผมก็ได้ข่าวว่า cri damage มันจะตันอยู่ที่15,000นะครับผม โอเคนะครับผมซึ่งตัวรองตัวแรกของเราก็คือด้านซ้ายมือนะครับผมก็เป็น อุลาฮาร่านะครับผมเป็นตัวมอสโซนะครับผม ในส่วนตัวยืนหลักของเราก็คืออิจิโกะโซ่เหมือนเคยเลยนะครับเหมือนเดิมเลย ส่วนตัวรองตัวที่2ก็เป็นงินอารันคานะครับผมส่วนตัวอิจิโกะก็จะเป็นป้านะครับผมถ้าหากใครที่ใช้ทีมแบบนี้อยู่ก็ลองเอาตัวที่ผมติ๊กถูกออกไปออกรบดูนะครับผมอาจจะแรงขึ้นก็ได้นะครับผมก็เป็นตัวแรกเลยนะครับผมก็เป็นยูโรอิจิชุดรบนะครับผมเป็นตัวออกรบแทนนะ ก็ได้รับ buff ATK 20% นะครับผมเวลา buff ก็อยู่ที่ 8-9 วินาทีนะครับผมเวลา cooldown ก็อยู่ที่ 9 วินาทีนะครับผมก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผม buff นี้ โอเคนะผมในส่วนของตัวละครออกรบตัวหลักนะครับผมก็เป็นอิจิโกะกระทิงดำนะครับผมก็ ตัวนี้ก็ทำให้ buff ต่างๆก็ไม่ทับกันนะครับผมในส่วนของกระทิงดำหรือกระทิงขาวนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันทับกันหรือเปล่าผมไม่มีนะ ในส่วนตัวรองตัวที่2ก็จะเป็นฮาริเบลนะครับผมก็เป็น buff คิอยู่ที่ 100% นะครับผมก็เวลา buff ก็อยู่ที่ 8-9 วินาทีนะครับผมเวลา cooldown ก็อยู่ที่ 9 วินาทีนะครับผม ก็เป็นตัวออกรบแทนงินนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวละครอิจิโกะกันต่อเลยนะครับผมก็เป็นป้านะแล้วก็เป็นฮิโยริออกรบแทนนะครับผมก็ได้รับ buff ATK อยู่ที่ 10% นะครับผมภายใน 5 วินาทีแล้วก็มีเวลา cooldown อยู่ที่ 15 วินาทีนะครับผม ก็โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้น buff ต่างๆ ขึ้นจอเลยนะครับผมนี่ก็คือการ buff ต่างๆของเซตนี้เลยนะครับผมก็จะได้รับ ATK ทั้งหมดอยู่ที่ 71% นะครับผมคลิกก็อยู่ที่ 130% เลยนะครับผม ก็ถ้าอยากได้ buff ตามนี้ก็เดี๋ยวไปกด skill ตามผมเลยนะครับผมในลาดนาเช่นะครับผมปะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมศึกลาดนาเช่ของเวล 115 กันก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวรอบ 2 ก็จะลงเป็น 125 นะครับผม โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่ในศึกลาดนาเช่ของเวล 115 กันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในห้องโถงนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะตัดภาพไปอยู่ที่ชั้นแรกเลยนะครับผมปั๊บ โอเคนะผมตอนนี้เราอยู่ชั้นแรกกันแล้วนะครับผม ก็กด skill ตามที่เอาไว้ PVP กันเลยนะครับผมก็เป็น ulti กันก่อนเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้โดน damage ของอีกฝ่ายนะ เวลาตีบอสเดี๋ยวผมก็จะกดอีก skill หนึ่งนะครับผมอีก step หนึ่งนะ โอเคนะผมตอนนี้ก็ถึงชั้นที่2กันแล้วนะผมก็เป็นกล่องแล้วนะครับผม
ソサエティの魔導書には素晴らしい力がある。
โอเคครับผมไปกันต่อที่ชั้นที่3เลยนะครับผม โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่ชั้นที่3ไอ้จอชิบหาย <laughs> ไอ้จอหมุนอีกโอเคแล้วผมไป ไอ้แต่เป็นหนึ่งแล้วครับผมไป แต่ไปสองแล้วผมอีกตัวหนึ่ง ก็กระทิงมันเป็นอมตะนะครับผมก็ ตีเข้ายากสักหน่อยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ชั้นที่4แล้วนะครับผมก็เป็นบอทนะครับผมชั้นที่4ของเรา
カカオソサエティの魔導書には素晴らしい力がある。ソサエティの魔導書には素晴らしい力があるんですよ。
ชั้นที่5ของเราก็ยังเป็นบอทนะครับผมก็น่าจะเป็นโรโดเอจิใช่ไหมโอเคเป็นโรโดเอจินะครับผมเป็นบอทไม่ใช่ดิเป็นบอทเฝ้าชั้นที่5นะครับผมไปเริ่มชั้นที่6กันเลยนะครับผม โอ้ชั้นที่6ก็ยังเป็นบอทเหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดู damage ของเราตอนที่ถึงชั้นบอสกันเลยนะครับผมว่าทีมที่ผมจัดอยู่เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับผม
こともなし。
ก็เดี๋ยวเรามาดูการกด skill นะครับผมก็กดเป็นตัวรองก่อนแล้วครับผมแล้วก็ skill 1 skill 3แล้วก็ skill 2นะครับผมหลังปลดปล่อยก็เป็น skill 3 skill 1แล้วก็ skill 2กันเลยนะครับผม ก็จะทำให้เรารับ damage รับ ไม่ได้รับ buff ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ skill 1จะเป็น buff cri 30% นะครับผม ในส่วน ulti ก็ได้รับ buff ATK อยู่ประมาณ 15% มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะงั้นเราต้อง buff skill 1ก่อนนะผมเพื่อเอา cri เป็น130นะครับผมแล้วก็ไป ulti นะผมเอา ATK อีก 15% นะครับผมจากนั้นตอนนี้เราก็มี buff อยู่ทั้งหมด ATK 71% แล้วก็ATK cri อยู่ที่130นะครับผมจากนั้นเราก็กด skill ที่2นะผมเอา damage ทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าเราจะจบอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับ1แล้วนะครับผม อันดับที่2ของเราก็พลัง power ของเขาก็อยู่ที่40ล้านเลยนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้น้อยนะครับผม โอ้ทีมผมได้บอสด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันดับของเรานะครับผม ก็อยู่ที่อันดับ1เลยนะครับผมแต้มห่างอยู่ที่ประมาณ 6,000 มั้ง 6,000 M อ่ะ แล้วก็ตีก็อยู่ที่อันดับ1นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูลัดโนเช่ของเวล125กันต่อเลยนะครับผม ว่าเราจะทำ damage อยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะครับผม122มีไม่ใช่125มีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับผม โอเค ก็รอวินาทีกันแป๊บนึงนะครับ ไป ชั้นแรกเราจะเจอใครแล้วผมมา ชั้นแรกก็จะเป็นดู โอ้โหตีนี้ก็ไม่ธรรมดานะผม ไป เอาชิบหาย ulti ไม่ทันแตกเลย <laughs> โอ้โห โดนใบก่อนใส่ ulti อีก ชิบหายแล้วทีมผมบางทั้งนั้น <laughs> อมตะไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้ ถ้าอมตะทันก็ไม่แน่อาจจะชนะได้นะครับผมเมื่อกี้ ก็ชั้นแรกก็เจอบอสอีกแล้วนะครับผมว่าเมื่อกี้เราแพ้ไปนะครับผมแต่เราไปร่วมชั้นที่2กันเลยนะครับผม โอ้ดูเหมือนว่าจะมีคนในกิลด์ผมด้วยนะครับผมคนหนึ่ง เป็นกัปตันครับผม อุ้ยโอ้โหโดนใบ เออ ถอยก่อนนะครับผม ดูดิทีมผมไม่โคตรบางเลยคนนั้น <laughs> จะแตกแล้วเนี่ย <laughs> เลือดผมไม่ค่อยขยับเลยนะ เฮ้ยทำไมรอบนี้เจอคนเยอะนะครับผมชั้นที่3ก็เจอคนอีกแล้วนะครับผม ไป ไปไว้ อย่าขยับเลยเลือดเป็นลดเลยนะ โอ้ดูดิฝั่งดูจะแตกแล้ว <laughs> ทีมผมมันมีแต่คนบางๆนะครับผมก็เป็นสายอัด ATK กันส่วนมากนะ โอ้ชั้นที่4ก็เจอบอทกันอีกแล้วนะครับผมอยากเจอคนนะผมอยากมันมากกว่า โอเคแล้วก็ผมก็บอทตายแล้วผมเดี๋ยวเราไปเริ่มชั้นที่5กันต่อเลยนะครับผม โอ้ชั้นที่5ก็เจอบอทอีกแล้วนะครับผม โอ้ชั้น6เราเจอคนนะครับผมไป โอ้ยโอ้โหเกือบตายโอ้ยเดี๋ยวที่ทีมช่วยมาได้แล้วผมติดไว้เลยเรา ดูเลือดบอสดิลดอย่างไวเลยนะครับผมก็มีคนโหดเยอะเลยนะผมก็125นะ มีแต่พลังโหดๆทั้งนั้นนะ30 ล้านบวกอ่ะพวกที่ลง125ไปจัดการ โอ้ยมีอิจิมารุงินด้วยนะครับผมเป็นตัวน่าสนใจอยู่นะแต่ก็ไม่รู้ผมไม่มีอัญมณีอ่ะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมบอสจบอย่างไวเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูอันดับของเราผมก็อยู่ที่อันดับ7เลยนะครับผมมองไม่เห็นชื่อของตัวเองเลยนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็พอกันแค่นี้กันก่อนเลยนะครับผมก็หากใครที่ชื่นชอบคลิปของผมก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็ EP หน้าก็จะเป็นตัวละครเป็นทีมที่เอาไว้ตีคนนะครับผมก็ถ้าหากใครที่อยากรู้ก็ช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ